สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์กันเราแจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว 0.7% ครบจบในที่เดียวสนใจสามารถคลิกลิ้งใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับทีเด็ดเราวันนี้จะไปที่อาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นนะเบลกาโนเจอบารากัสเซนทรัลนะครับเจ้าบ้านอันดับ9ทีมเยือนอันดับ6ต่างกัน7อันดับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับผลงานเจอกันมา3เกมเนี่ยเป็นเบลกาโนเจ้าบ้านดีกว่าด้วยนะครับและผลงานช่วงหลังโดยรวมก็ดีอันดับคะแนนก็ดีกว่านะ มาดูตัวเลขกันหน่อยเบลกาโน10เกมหลังเย่าเยือนนะชนะ4เสมอ1แพ้ไป5ก็ทรงๆแหละนะบวก5เสีย5 50-50นะ ผลงานในบ้านดูดีเลยบอลอาร์เจนตินาโหดเหลือเกินในบ้านนะฮะ10เกมหลังล่าสุดมีแพ้เกมเดียวเสมอ3แล้วก็ชนะไปถึง6เกมดูเด็ก6เกมหลังล่าสุดบวกทุกเกมในบ้านนะเบลกาโนนะรวมแล้วมีเสีย2เสมอ1บวกไป7อัตราการบวกในบ้านถึง 70% โอ้โห ต่อให้เอาพวกซานโลเรนโซและซิงขับมาเล่นมาเยือนเนี่ยก็ยังเหนื่อยเลยนะ มาดูทีมเยือนกันหน่อย10เกมหลังของบารากัสเซนทรัลไม่ธรรมดาว่ะเย่าเยือนแพ้เกมเดียวนะเสมอเยอะถึง5เกมแล้วเก็บชัยถึง3เกมนะ ทีมเยือนบารากัสบวกไปถึง 6-7 เกมอ่ะบวก7เกมด้วยเสียเกมเดียวแล้วก็ขออภัยเสมอเกมเดียวแล้วมีเสียแค่2เกมนะอัตราการบวก 70% อ่ะโอ้โหบารากัส ช่วงหลังบวกดีฟอร์มดีนะแล้วเกมเยือนอ่ะ เกมเยือน10เกมหลังชนะเกมเดียวโอ้โหเด้เล่นเย่าเยือนดีมากนะแต่เกมเยือนนี่เก็บใช้ได้เกมเดียวอ่ะเสมอ5แล้วก็แพ้ไป4เกมช่วงหลังไม่ได้บวก9เกมไม่ชนะใครเลยนะแต่อัตราการบวกยังดีอยู่นะครับ10เกมหลังล่าสุดบวกไป6เสมอ1เสีย3เกมนะอัตราการบวกถึง 60-70% เลยว่ะ ทีมเยือนไม่หมูทีมเยือนไม่หมูนะมีโอกาสจบเสมอด้วยว่าแล้วราคาไม่แรงเจ้าบ้านฟอร์มดีขนาดนี้ชนะ6เกมติดอ่ะบวก6เกมติดยังต่อแค่ปปเลย นะต่อครึ่งลูกผมดูราคาแล้วปปเมื่อกี้ ราคาเปิดมาเบโกโนต่อครึ่งลูกได้เต็มลองได้ 1.8 ครับถ้าต่อปปเบโกโน 1.78 ลองได้เต็มนะคู่นี้ยังไงก็ได้เชียร์เจ้าบ้านดีกว่าเบโกโนต้องบอก6เกมหลังบวกมาทุกเกมด้วยนะผลงานเจอกันมาก็ดีภาพรวมราคาก็ดีกว่านะคิดว่าราคาปปเจ้าบ้านเก็บชัยได้ครับเต็มที่เสมอไม่แพ้ ส่วนคู่ที่2ฮะยังอยู่ที่ฟุตที่เด็ดเรานะเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะไปยุโรปหน่อยนะบาเต้บริซอฟเปิดบ้านพบชักติยอนะฮะราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อปปนะเจ้าบ้านต้องบอกว่าดับคะแนนดีกว่านะครับอันดับ6ทีมเยือนอันดับ14นะต่างกันถึง8อันดับเลยนะฮะราคาปปถือว่าไม่แรงเท่าไหร่ทีมเยือนก็ถือว่าชื่อชั้นดีนะช่วงหลังหายไปเลยนะเนี่ยชักติยอนะฮะ6เกมหลังเจอกันมานะบาเต้บริซอฟเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับชนะ3ส่วนชักติยอชนะ2นะ ก็ถือว่าเจ้าบ้านเหลื่อมๆนิดนึงมาดูตัวเลขกันหน่อยสำหรับบาเต้บริซอฟเย่าเยือนล่าสุด10เกมหลังมีชนะ3เสมอ3แพ้ไป4ไม่ค่อยดีนะ อัตราการบวกก็ไม่ดีด้วยบวก2เกมเองเสียไปแล้วถึง6เกมอ่ะโอ้โห อัตราการบวกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 30% ถึงเปล่านะผลงานในบ้านล่าสุด ชนะ3เสมอ3แล้วก็แพ้4เกมในบ้านราคาที่เปิดมาทั้งหมด7ครั้งเนี่ยเสียแม่งทุกเกมอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่บวกแม้แต่เกมเดียวอัตราการบวก0นะ10เกมหลังนะโอ้โหบาเต้ไม่ไหวนะเชียร์ชักติยอดีกว่า10เกมหลังล่าสุดดูฟอร์มสุดยอดเสมอ2แพ้2ชนะไป6เกมนะเกมเย่าเยือนนะบวก4เสมอ1เสียไป2โดนหาร2นะอัตราการบวกถึง 60% นะชักติยอบวกดีผลงานดีนะครับเกมเยือนก็เล่นดีอ่ะเกมเยือนล่าสุดมีแพ้3เสมอ1และชนะถึง6เกมบวกไป4เสมอ1เสียแค่3เกมนะอัตราการบวก 60% ตัวเลขดีนะตัวเลขดีกว่าเจ้าบ้านเยอะเลยนะฮะผมว่าน่าเชียร์นะมีโอกาสไม่แพ้เต็มที่ว่าเสมอด้วยนะราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อปป 1.9 นะลองได้ 1.89 ถ้าลองครึ่งลูก 1.6 ต่อได้เต็มคู่นี้เชียร์ทีมเยือนดีกว่านะฮะชักติยอน่าเชียร์เหลือเกินคิดว่ายันเสมอได้โอกาสชนะใกล้เคียงกันด้วยนะตัวทีมเยือนบวกดีเชียร์ได้ครับทีเด็ด2คู่นี่ชอบตามกันมาได้ครับเบลกาโน่เจอบารากัสผมมองว่าฟอร์มดีทั้งคู่ช่วงหลังนะแต่ก็เบลกาโน่ต้องบอก6เกมหลังบวกไปทุกเกมน่าเชียร์กว่าจัดได้ครับส่วนคู่ที่2ไปที่เบลารุสบาเต้เจอชัตติยอบาเต้6เกมหลังในบ้านเนี่ยเสียทุกเกมเลย 10 เกมหลังไม่มีบวกที่เปิดราคามานะเป็นชัตติยอที่ผลงานดีกว่าตัวเลขดี60กว่าเปอร์เซ็นต์น่าเชียร์เหลือเกินจัดชัตติยอทีมเยือนได้เลยวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ